นี่ครับกำลังเผาถ่านนะครับ ตอนนี้ครับ ยัดฟืนเข้าไปนะครับ อันนี้ใช้น้ำมันอะไรพ่อ
น้ำมัน น้ำมันพืชเก่า
น้ำมันพืชเก่าเลยเหรอ
น้ำมันรีไซเคิล
แล้วผสมอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ผสมอะไรหรอก
ใส่อย่างนี้เลยเหรอพ่อ
ใส่อย่างนี้มันร้อนเดี๋ยวมันก็ไหม้เอง
อ๋อ นานไหมพ่อกว่ามันจะติดอ่ะ
ก็ประมาณ สองชั่วโมงกว่า
อ๋อ ถังนี่ได้กี่ถุงพ่อ
ประมาณสองถุง
กระสอบ อ๋อ ไหม้หมดเลยกะ
ไหม้หมด เป็นถ่านอย่างดีเลย
อ๋อ อ๋อ ไม่น้อยไม่ใหญ่ใส่ได้หมดเนาะ
ใส่ได้หมด
อ๋อ อันนี้กำลังเผาไหม้อย่างครับนี่
ไม้ลิ้นจี่
ไม่ลิ้นจี่เนาะ เนี่ยครับ ตัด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  นี่คือตัวอย่างของถ่านนะครับ นี่มันสั่นสะเทือน นี่ สั่นสะเทือน เบาครับ ค่อนข้างที่จะเบา นี่คือถ่าน ที่เราได้นะครับ
ท่อนแตก ท่อนแตกหมด
มันจะค่อนข้างที่จะ เบาขนาดเนาะถ่านนี่ อ๋อ อันนี้เป็นขี้เถ้ามันอ่ะ เริ่มมีเสียงนะครับ อ๋อ มันเข้าลุ่มนี่เนาะ แล้วก็มันออกทำเพศเนาะ
ใช่
ถ้ามันเผาแล้วนี่มัน ถ้ามันติดนี่มันมีสัญญาณได้ครับ ไฟจะออกเนี่ยกะ
ไฟออกบนแล้วก็มีเสียงดังด้วย
โฟโฟโฟเงี้ยเนาะ
ใช่เป็นแก๊สไง
อ๋อ เผามากี่ปีแล้วครับนี่
เพิ่งทำเพิ่งทำ
<laughs> เรื่องประสบการณ์สูง เนี่ย
ประมาณสิบกว่าครั้ง
อ๋อ
ผ่านมาละ
โอเค เดี๋ยวได้กี่สอบแล้วผมพูดเลย หลายแล้วเนาะ
ไม่นะ สามสี่สิบสอบ
อือหือ อันนี้เผาได้กู้กู้อย่างเนาะ ไหม้ทุกอย่าง
ทุกอย่างไม้ทุกอย่าง ถ้าเป็นไม้แห้ง
อ๋อ โอเคครับนะครับ รีวิว เตาถ่านนะครับ
เราทานซุปเปอร์ซัน
<laughs> อันนี้ตั้งชื่อคนเดียวกัน
ของมันเลย
อ๋อ มันใจได้หลายเตือนเนาะ
ได้ประมาณ
โอเค
หลายครั้งอยู่